อ่าบันทึกแล้ววันนี้ไปไหนมา
วันนี้ไปไหนมา
วัน
ถือ
ฮัลโหล
นี้อะไร
โอ้โหไม่อยากถือแล้ว
วันนี้วันที่สิบสี่
วันนี้วันที่สิบสี่ค่ะ
วันนี้วันที่สิบสี่
ไม่ใช่สิบเก้าเหรอ
สี่เดือน
ไม่ใช่สิบเก้า
คะ
<laughs> ขอโทษสิบสี่
วันนี้วันที่ สิบสี่ตุลาคม
สิบสี่ตุลาคม
สองพันสิบเอ็ด
สองพันสิบเอ็ดใช่ถูกต้อง
ไปออนมา
ออนมาคืออะไร
ออนมาคือ
ออนมางานงานฟาร์มหมู
ฟาร์มหมู
แต่ไม่มีหมูเลย
ฟาร์มหมูแต่แต่เสือกมีไวน์ขายจ้ะ
เออ
มีแต่วายผมก็อยากกินแต่เหล้า
มีไวน์จีน
อย่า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 เดี๋ยวจะโดน
โอ้โห
อี อาร์
ปุ่มนี่แบบว่า บ่นตลอดทาง
อย่าอย่าอย่า
อยากกินช็อตโอ้ตลอดเวลามีมีใครสิบแปดมีใครสิบแปดบ้าง
อ้าวไม่ถึง ไม่ไม่พอถึงกับโทรไปหาอีไดเพื่อจะให้มาสั่งช็อตให้มัน
ใครคือใด
อีไดคือ
ไดเกะคือ
คือคนญี่ปุ่น
สามี
คือคือภรรยากูเอง
ภรรยาโอ้ยรับรับให้เป็นผู้หญิงไปแล้วนะคะ
ได้ข่าวว่าน่าจะมีคนอยู่ในบ้านแล้วล่ะไฟเปิด
มันภรรยากูเอง
อ้าวนั่นไงเข้าแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราต้องกลับมาเครียดหมดเครียดอีกครั้งหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปออนมามา
แล้วเสร็จแล้วเรา
แล้ว
ก็
ไปออนมามาแล้วเราก็
เราก็ไม่ได้ทำอะไรไปตามกินของฟรีในงาน
ใช่ของ
เฮ้ยของฟรีอร่อยมาก
ของฟรีเยอะมาก
ใช่
คือมันจริงๆมันก็ไม่ได้อร่อยหรอกนะแต่ด้วยความที่หิวแล้วมัน
กินจนอิ่มอ่ะ
ใช่แล้วตะกะ
ฟรีมันถึงได้อร่อย
แน่ใจแล้วไม่อร่อยเฮ้ยหยิบให้กูอีกหยิบให้กูอีก
กันด้วยแต่ละคน แต่ละคนนี่แบบว่ากูแดก energy energy energy
Energy drink
energy
Energy milk
energy ขอขอสำเนียงแบบชัดๆ
Energy milk
เอ จีมิล
energy energy drink สาม กาแฟหนึ่ง
สาม
คือกูว่าวันนี้กูไม่ได้หลับแน่ จริงๆ
ชีสชีสได้กินไปเป็นสิบแล้วก็โอ้ยได้กินฟองดูครั้งแรก
โอ้ยฟองดูอร่อยกูชอบของเค็ม
เย่ ไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ยแต่ได้ได้รสชาติไวน์นิดๆ
เค็มเค็มไปจริงๆ
แต่เค็ม
ไม่นิด
เหมือนกิน
เค็ม
เลย
ขนมปัง
แล้วอร่อย
มาเต็ม
ผสมน้ำชุบเกลือ
กูกินมากไม่ได้เป็นโรคไต
ถูกต้องถูกต้องเขาเริ่มไม่กินบ่อย
เพราะเพราะกูชอบด้วย
ใช่
แล้วแล้ว
รักลงรักเหล็กไม่ได้กิน
รักแหละอร่อยมากโคตรโคตร
แล้ว
รักแร้ไม่มีกินรักแร้ไปก่อนไอ้มุก
อยากแดก
โอ้โห
กินรักแท้ได้ปะล่ะ
ขอโทษเดี๋ยวก่อน
โอ้ยกินรักแท้ได้ไหมล่ะ
ขอ
อ้า
กินรักแท้
รัก
กินรักแท้อุ้ยกดไลค์กระทืบไลค์ค่ะ
กระทืบไรกระทืบไรกระทืบไรดิกระทืบกระทืบกระทืบ
ปัญญาอ่อน
อ้าวกระทืบอีกรอบขอขอทั้งตัวขอทั้งตู้กระทืบกระทืบ
หนึ่ง สองสาม
กระทืบกระทืบไร
เฮ้ยท้องฟ้าสีส้มแล้ว
ท้องฟ้าสีส้มทุกคนดู มองเห็นไหมสวยมาก
ท้องฟ้าสีส้มแล้ว
ท้องฟ้าสีส้มแล้วแล้วมือก็สีดำ
โอ้โห
นั่นไง
ประมาณสามนาทีมึงอะ
ไม่ไม่พ้นกูจริงๆจริงๆกำลังสวย
โดนตลอด โดนด่าตลอดฉายาใหม่
โอเคต่อ
รุ่นพี่รุ่นพี่ปีห้าสิบมุก
ต่อนะคะพวกมึงถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่นรุ่นพี่ปีห้าสิบมุกโดนด่าตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
อย่าอย่าอย่าเป็นน้องรหัส
มีน้องรหัสด้วยเหรอ
นั่น
โอ้โอ้เราน่าจะทำน้องรหัสนะ
ไม่ไม่มีใครอยากเป็นหรือเปล่านั่น
เฮ้ยแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ไปออนมามาแล้วก็เจออะไรอีก
เจออีกใช่เจออะไรอีก
เล่าเล่าเล่า
ก็จะกินฟรีเนาะก็
อ๋อไปเล่นไปเล่นเครื่องเล่นพรุ่งนี้ป๊อตไม่ยอมเล่นสองคนนี้ป๊อต
เล่นเครื่องเล่น
ไม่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 ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย
สองคน สองคนนี้ป๊อต
ไม่สิ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครป๊อต
เออใครเออใครอ่ะเออใครวะ
ใครใครใครป๊อตไม่มีโอ้ไม่มี
เออ
ไปไปอะ
โอ๊ยแล้วใครวะแม่งบอกไม่ป๊อตลงมาบอกเฮ้ยเฮียกูไม่ไหวแล้ว
ลงอุ้ยลงมาที่โลกหมุน
มาคนเดียวเลย
บอกคำเดียวแบบจะอ้วกเขากินอะไรไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย
ลงมานี่กูโลกหมุนเลย
เออ
จริงโอ้โหแล้วแล้วเราขอเมานิดนึงสาวฟิลิปปินส์กรี๊ดซะหูแก้วหูแทบแทบแตก
ขวา ขวา
โอ้โหสุดแต่สวยมาก
คน นั่น จะด่าเลยก็ชม
นั่นไม่ใช่ประเด็น
ต่อหัวและรูปหลัง
ไม่ไม่ใช่ประเด็นนะ
<laughs>
รูปหลังตุ่มเหรอตุ่มเหรอรูปเออช่างแม่ง
เออจังแม่งใช่
โอเคต่อนะคะ แล้วก็เราก็ไปเล่นเครื่องเล่น แล้วก็ตอนแรกจะเข้าบ้านผี แต่ไม่มีใครเข้าเพราะปัญญาอ่อนมากถามสัมภาษณ์สัมภาษณ์ความรู้สึกคนเข้า
อย่าเลย อย่าเลย โคตรงง ก่อนเข้านะเว้ยโอ้ยมือสั่นขาสั่น
โอ้โหตื่นเต้น โอ้โห นี่รัดกูแทบเป็นงูเลย
เออ เข้าแล้วแบบเฮียสองนาทีแบบ
เฮ้ย คือต้องดูคลิป
มัน
มีคลิป
มันแย่มาก
ออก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 มาแบบ เฮ้ย เอากูกลับเข้าไปที
อ่ะจำได้เลยเอา กูพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นอ่ะเฮ้ยแบบสยามถูกกว่าเอ้ยไม่ใช่ถูกแพงกว่าเอ๊ะอะไรยังไง
เฮ้ยถูกกว่าแต่น่ากลัวน้อยกว่า เฮ้ยไม่ใช่ถูกกว่าแต่น่ากลัวมากกว่า
เออ เออ
หาเหวอะไรกัน
พูดไม่รู้เรื่องจริง
จริงๆ
ใช่
มันกูยังงงเลย
อ่ะ
โอเค โอเคเราเข้าเรื่องนะคะ
น่าเฮียว่ะ
แล้วก็แล้วเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกัน ตอนนี้เรามาค้างที่บ้านปี
พูดมากจริง ครั้งนั้น
ปีอวิกาสองหน้าสองหน้าอวิกาเฮ้ยเออ
อวิกา อวิกามองโอ้สลับผมมาสันซิวมาก
โยรุ่นน้อง
โห ดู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 
ทันทีไม่ได้ใช่ปะ
ดูนะคะ ดูดูดูบ้านอวิกานะคะ
อวิกาดูบ้านอวิกาค่ะ
บ้านอวิกา มัน cosmetic
โอ้ย โอ้ยแม่อยู่ในบ้านด้วย
โอ้โหอัดตรงอัดตรงอีกแล้วอัดตรง
เฮ้ยแม่อยู่ในบ้านไง
อุ้ยปิ๊บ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 
อุ้ยเอานั่นในเสียงมาแล้ว
โอเค bye bye คลิปนี้ก่อน
เอ้าเฮ้ย
bye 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 bye
bye bye คลิปนี้ตอนเราเราเข้าบ้านแล้ว
bye bye
bye bye
เราไม่ควร
bye
bye bye
จะรับใช่ปะใช่ปะ
bye
เฮ้ยมึงมึงหยุดยังไง
เราไม่ควรจะรับใช่ปะเพราะ